ทำความเคารพ คณะครูฝึก ทั้งหมด เอาเอา กับผมพันตำรวจตรีสุริยศักดิ์จิราวัฒน์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีนำแถวข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีโนนสะอาดศรีธาตุและกู่แก้วมาเพื่อ รองรับการตรวจประเมินการฝึกตามโครงการประกวดการฝึกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ เอาระเบียบครับ
ครับ สวัสดีผู้เข้ารับการฝึกทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับคณะกรรมการตรวจสอบการฝึกในระดับจังหวัดนะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้บังคับการจังหวัดนะครับให้มาทำการตรวจสอบการฝึกในระดับจังหวัด ในระดับสถานี ซึ่งจุดมุ่งหมายนะครับท่านผู้บังคับการ ให้แนวนโยบายมาว่าจะตรวจสอบในลักษณะการให้ข้อแนะนำข้อปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้พวกท่านมีความพร้อมมากที่สุดนะครับในการเข้าตรวจสอบเข้ารับการตรวจสอบการฝึกในระดับภาคนะครับซึ่งจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนหน้านะครับเวลาเราค่อนข้างกระชั้นชิดนะครับ ทั้งมีภารกิจที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งจุดตรวจนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับหรือว่าภารกิจถวายความปลอดภัยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่านะครับทุกท่านได้ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดีแล้วน่าจะผ่านพ้นไปได้ ในวันนี้นะครับในระหว่างการตรวจสอบการฝึกนะครับ กรรมการได้ประชุมกันแล้วนะครับถ้าหากมีข้อบกพร่องก็จะลงเข้าไปแก้ไขในทันทีซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้ผู้รับการฝึกเสียสมาธินะครับแต่ท่านก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับเนื่องจากว่าเราอยากจะให้ท่านนะครับมีความพร้อมมากที่สุดจะได้ เข้ารับการตรวจสอบการฝึกจะได้ไม่ประมาทหรือว่าไม่บกพร่องในระดับของภาคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ชุด Combat Camera ของแต่ละสถานีนะครับทำการบันทึกภาพไว้นะครับเพื่อจะได้ไปปรับปรุงแก้ไข ข้อบกพร่องต่อไป ครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดการฝึกในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมด เอาเอา เอาระเบียบเอา
แยกแถวได้ครับเริ่มจากสพสภ.กุมภวาปี